ทีนี้เลยพาคุณผู้ชมมาดูโพลบ้างนะคะซูเปอร์โพลเนี่ยเขามีความเห็นอย่างไรต่อองค์กรอิสระต่างๆนะคะขึ้นหน้าหนึ่งกันบางฉบับนะคะแล้วผลออกมาเนี่ยก็คือ ประชาชนไม่ให้ความไว้ใจเลยนะคะ โดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์นพดลกนิกาผู้อำนวยการสำนักวิจัยซูเปอร์โพลค่ะได้มีการเสนอผลสำรวจภาคสนามเรื่อง ประเมินองค์กรอิสระรัฐธรรมนูญ หกสิบ กรณีศึกษาประชาชนทุกสาขาอาชีพทั่วประเทศนะคะ โดยดำเนินโครงการทั้งการวิจัยเชิงปริมาณการวิจัยเชิงคุณภาพนะจำนวน หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบสาม ตัวอย่างด้วยกัน ดำเนินโครงการระหว่างวันที่ หนึ่งถึงแปด พฤษภาคม ที่ผ่านมา จากการพิจารณาค่าความวางใจของประชาชนต่อองค์กรอิสระตามรัฐธรรมนูญปี หกสิบ พบว่า ค่าความวางใจของประชาชนที่ได้ต่ำกว่าครึ่ง และต่ำสุดคือคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือว่ากกต.ได้ร้อยละ สี่สิบเอ็ดจุดสองสาม คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.ค่ะได้ร้อยละ สี่สิบสองจุดสองแปด ศาลรัฐธรรมนูญค่ะ ได้ร้อยละ สี่สิบสามจุดสี่เจ็ด นะคะกสม.เนี่ยอยู่ที่ สี่สิบแปดจุดหกสอง หมายความว่า ได้รับความไว้วางใจจากประชาชนต่ำกว่าครึ่งกันทั้งหมดเลยนะคะ มีเพียงคณะกรรมการการตรวจเงินแผ่นดินและผู้ตรวจการแผ่นดินเท่านั้นที่ได้รับความวางใจจากประชาชนเกินครึ่ง คือร้อยละ ห้าสิบสี่จุดศูนย์หนึ่ง และร้อยละ ห้าสิบห้าจุดหกห้า นะคะขออภัย จากคะแนนเต็มหนึ่งร้อยอย่างไรก็ตามค่าความวางใจของประชาชนต่อองค์กรอิสระ ตามรัฐธรรมนูญปี หกสิบ โดยภาพรวมได้ต่ำกว่าครึ่งก็คือ ร้อยละ สี่สิบห้าจุดสองศูนย์ เท่านั้น นอกจากนี้ที่น่าห่วงคือผลประเมินด้านต่างๆขององค์กรอิสระตามรัฐธรรมนูญปี หกสิบ พบว่า ได้รับผลการประเมิน ต่ำกว่าครึ่งทุกตัวชี้วัดค่ะ ได้ได้แก่การยึดหลักนิติธรรมได้ร้อยละ สี่สิบหกจุดสี่แปด ด้านคุณสมบัติของผู้นำองค์กรอิสระที่ดีได้ร้อยละ สี่สิบห้าจุดเก้าหนึ่ง ด้านยึดหลักจริยธรรมได้ร้อยละ สี่สิบสามจุดสามสาม ด้านความน่าเชื่อถือได้ร้อยละ สี่สิบสามจุดศูนย์เจ็ด ด้านความโปร่งใสได้ร้อยละ สามสิบเก้าจุดหกสี่ ด้านความยึดโยงกับประชาชนได้ร้อยละ สามสิบเจ็ดจุดสี่สอง ด้านประชาชนได้รับประโยชน์ได้เพียงร้อยละ สามสิบห้าจุดสามหนึ่ง ด้านการตรวจสอบได้ได้เพียงร้อยละ สามสิบห้าจุดสองเจ็ด ด้านการมีส่วนร่วม ของภาคประชาชนได้ร้อยละ สามสิบสามจุดแปดหนึ่ง และด้านความเป็นอิสระปราศจากการแทรกแซงได้ต่ำสุดก็คือร้อยละ สามสิบสามจุดหนึ่งหก ตามลำดับ ประเด็นที่น่าพิจารณาคือผลการทดสอบปัจจัยที่สำคัญที่สุดรองรองลงไปที่มีผลต่อความวางใจของประชาชนต่อองค์กรอิสระ ตามรัฐธรรมนูญปี หกสิบ โดยรวม ด้วยการทดสอบสถิติ Multiple Regression Analysis พบว่าปัจจัยต่างๆที่ถูกศึกษาโดยรวมมีความสัมพันธ์ระดับมากถึงร้อยละ แปดสิบเจ็ดจุดสี่ กับความวางใจของประชาชนต่อองค์กรอิสระตามรัฐธรรมนูญปี หกสิบ และสามารถอธิบายความวางใจของประชาชนต่อองค์กรอิสระตามรัฐธรรมนูญปี หกสิบ ด้วยปัจจัยด้านต่างๆอย่างมีนัยสำคัญทางสถิติตามลำดับ ดังนี้นะคะก็เป็นค่าเบต้าอะไรขึ้นมาแบบเยอะแยะไปหมดเลยนะคะก็เป็นค่าในทางสถิติ ในตอนท้ายเนี่ยค่ะผอ.ซูเปอร์โพลกล่าวบอกว่าผลการศึกษาครั้งนี้มีข้อมูลทั้งสองรูปแบบก็คือ ข้อมูลเชิงความรู้สึกของประชาชนและข้อมูลผลการทดสอบทางสถิติวิจัยที่ชี้ให้เห็นว่า องค์กรอิสระตามรัฐธรรมนูญปี หกสิบ กำลังตกอยู่ในสภาวะวิกฤตศรัทธาของประชาชนในทุกตัวชี้วัดเช่น ความเป็นอิสระไม่ถูกแทรกแซงการมีส่วนร่วมของภาคประชาชนการตรวจสอบได้ ประโยชน์ที่ประชาชนได้รับความยึดโยงกับประชาชนความโปร่งใสความน่าเชื่อถือการยึดหลักจริยธรรมคุณสมบัติของผู้นำองค์กรอิสระที่ดี การยึดหลักนิติธรรมเป็นผลการศึกษาที่ชี้ถึงวิกฤตศรัทธาของประชาชนต่อองค์กรอิสระ ตามรัฐธรรมนูญปี หกสิบ อย่างน่าเป็นห่วงอย่างยิ่ง อย่างไรก็ตามผลการทดสอบทางสถิติชี้ให้เห็นว่าอะไรเป็นเหตุให้ประชาชนวางใจต่อองค์กรอิสระตามรัฐธรรมนูญปี หกสิบ ได้ ซึ่งผลการศึกษาพบว่าปัจจัยสำคัญคือต้องเพิ่มเรื่องความโปร่งใสความ น่าเชื่อถือการยึดหลักนิติธรรม และคุณสมบัติของผู้นำองค์กรอิสระที่ดีนอกจากนี้การเพิ่มความพึงพอใจของประชาชนต่อองค์กรอิสระทั้งหมดในการศึกษาครั้งนี้จะทำให้ประชาชนเกิดความหวัง วางใจและเป็นที่พึ่งของสังคมมากขึ้นตามไปด้วย องค์กรอิสระมีความสำคัญยิ่งในการตรวจสอบถ่วงดุลอำนาจฝ่ายบริหารนิติบัญญัติและศาล ไม่ให้ใช้อำนาจโดยมิชอบด้วยกฎหมายและไม่สอดคล้องกับผลประโยชน์ของชาติและประชาชนดังนั้นที่มาขององค์กรอิสระ คุณสมบัติ บุคคล องค์กรอิสระจึงมีความสำคัญอย่างยิ่ง นอกจากนี้การทำงานขององค์กรอิสระต้องมีความเชี่ยวชาญยึดหลักนิติรัฐกล้าหาญมีความเป็นมืออาชีพชัดเจนและมีอิสระอย่างแท้จริง ทั้งต้องไม่โดดเดี่ยว และได้รับการสนับสนุนจากฝ่ายต่างๆ โดยสรุป ผลโพลชิ้นนี้ทำให้เห็นว่าการทำงานของทุกองค์กรอิสระจำเป็นต้องกอบกู้วิกฤตศรัทธาของประชาชน ด้วยการเรียกความเชื่อมั่น ความศรัทธาของประชาชนกลับมาจากปัจจัยประเมินผลสำรวจ ไม่ซ้ำรอยเดิมในอดีตตั้งแต่รัฐธรรมนูญปี สี่สิบ ต่อเนื่องมาที่มีผู้บริหารองค์กรอิสระจำนวนมาก ประสบปัญหาคดีความถูกตัดสินลงโทษทั้งทางสังคมและทางกฎหมาย เนื่องจากความไม่เป็นอิสระไม่เป็นมืออาชีพ เพราะถูกฝ่ายมีอำนาจในทุกยุคทุกสมัยเข้าแทรกแซงการทำงาน ดังบทจบจากใบสั่งที่ทำตามและมีให้เห็นเชิงประจักษ์แล้วที่ผ่านมา ก็ ยาวยาว
สรุป
ก็จริงจริงๆแล้วเนี่ยสิ่งที่สิ่งที่สรุปมาจากโพลนี้มันก็มันก็ใช่ทั้งนั้นน่ะนะคะ เพียงแต่พอมันเป็นชื่อโพลนี้ปุ๊บเนี่ย
ซูเปอร์โพล
ใช่
อืม
ก็เลยคิดว่าเอ๊ะเอ๊ะนอกจากการนำเสนอว่า <laughs> องค์กรอิสระทั้งหมดอ่ะมันมี ปัญหาเรื่องวิกฤตศรัทธาประชาชนอ่ะซึ่งประชาชนรู้นานแล้วนะคะแต่ว่าอะไรทำให้หยิบหัวข้อนี้มาเป็นหัวข้อทำโพล
ก็อินเทรนด์ไง ช่วงนี้กำลังมีประเด็นวิพากษ์วิจารณ์ร้อยเอกธรรมนัสกันอยู่ อันสืบเนื่องจากกรณีคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ ก็เลยอยากจะคงอันนี้อันนี้เดานะ คงอยากจะเช็คสำรวจละมั้งว่า เอ๊ะ ความรู้สึกของประชาชนที่มีต่อบรรดาองค์กรอิสระทั้งหลายเนี่ย เขารู้สึกและคิดเห็นยังไงมั้ง
อืม
อืม ก็เลยนำมาสู่การทำหัวข้อนี้ขึ้นมา แล้วก็ได้ผลตามนี้
อืมเห็นว่าคิดเหมือนกันนะคะแล้วก็เลยต้องมาทั้งหมดเพราะจะไปเจาะเฉพาะ
อืม
ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ย
ก็แบบ
ไม่ได้สุ่มเสี่ยงเกินไป
อ่า นะ ก็เลยเป็นบรรดาองค์กรอิสระทั้งหลาย
อ่า
ซึ่งภาพรวมก็ไม่เชื่อมั่นเลย ก็จะมีแค่ในส่วนของผู้ตรวจ การแผ่นดินใช่ไหมคะ
ที่เกินครึ่งเกินมานิดนึงอะค่ะ
อ่า
เกินห้าสิบก็จะมีในเรื่องของผู้ตรวจเงินแผ่นดินกับผู้ตรวจการแผ่นดินนะคะห้าสิบสี่จุดศูนย์หนึ่ง
อ่า อืม
กับ ห้าสิบห้าจุดหกห้า
อืม
นะจากเต็มร้อยอะนะคุณผู้ชมที่ว่าประชาชนให้ความไว้วางใจก็พูดในเรื่องของที่มาของอะไรต่างๆนะคะว่าคือต้องอิสระนะแต่ต้องไม่โดดเดี่ยวด้วย <laughs> ต้องอิสระนะแต่ต้องไม่โดดเดี่ยว
<laughs>
ต้องได้รับการสนับสนุนจากทุกฝ่าย
เออ
จริงๆเนี่ย ก็อะว่าไปอะโพลถามเท่านี้อะเนาะแต่ถ้าจะให้อิสระนะคะเป็นมืออาชีพมีนิติรัฐนิติธรรมอะไรต่างๆตามที่ท่านดร.นพดลกานิกาท่านสรุปมาเนี่ยก็ต้องเริ่มกันตั้งแต่ที่มาเลย
ใช
นะคะที่มาแต่ท่านก็พูดอีกนะจะไม่ต้องต้องไม่เป็นปัญหานะเหมือนองค์กรอิสระตั้งแต่รัฐธรรมนูญปีสี่สิบเนี่ย
่ อื
อันนั้นก็มีปัญหาตั้งแต่ตอนนั้นเลยเนี่ยมีเชิงประจักษ์ให้เห็นแล้วไงทำตามใบสั่ง
ม อืม อืม อืม
นี่ดิฉันก็รู้นะเพราะจะหมายถึงใครหมายถึงหน่วยงานไหนเนี่ย
แล้วยุคนี้อ่ะ
อืม
ถ้าเอารัฐธรรมนูญเอ้ยถ้าเอาองค์กรอิสระที่เกิดขึ้นตามรัฐธรรมนูญปี สี่สิบ คือกกต แล้วบอกว่าทำตามใบสั่งคุณพูดไม่ไม่ผิดค่ะ ดูกกตปัจจุบันสิ
อืม <chuckles>